ฮัลโหลสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้คุณกำลังรับชม Mr. Bank Gamer TV นะฮะ วันนี้ก็ อยู่ในเซิร์ฟ Minecraft เอ้ย อีกแล้วอีกแล้วอยู่ใน เซิร์ฟของผมเองนะครับ ที่เพิ่งสร้างมาใหม่ชื่อว่าเอาชีวิตรอดนะฮะ วันนี้ก็จะเป็นเอาชีวิตรอดในคืนแรกนะครับ part 1นะครับ โอเคนะครับ part แรกเลยที่มึงต้องทำคือตัดไม้นะครับ คือไม่ตัดไม้ก็อยู่ไม่ได้นะครับ จะอยู่ได้ก็อ้าวไม้นี่แกะไม่ชอบไม่ชอบ ตอนนี้ แล้วจะโดดลงมาให้เจ็บทำไม เอา ไม่มีอะไรมากนะครับ ไม่อยากพูดขี้เกียจพูดนะ ก็ขุดไปอย่างเงี้ยนะ เขาเรียกว่าได้อะไรนะได้ต้นอ่อนของมัน ทำโต๊ะคราฟก่อนเลยก่อนแรกนะครับ โต๊ะครับ ไอ้เฮียนี่ก็บิดจังเลยพ่อนักบิดเหรอไอ้จังไรไอ้สัตว์ ไอ้ขวยเย็ดแม่พ่อนักบิดไอ้สัตว์ พอบ่นไปมันก็ไม่ได้ยินนะครับ แล้วกูจะครับ ที่ขุดดินมาทำอะไร โอ้ shit เบอะบะเจ๊จริงๆนะครับมาทำเพื่ออะไรวะ ชักมาครับ นี่ไงเดี๋ยวแกะแล้วต้องฆ่าครับ ขุด Minecraft มันก็ไม่มีอะไรมากครับ แค่ทำการขุดบล็อกสี่เหลี่ยมแล้วก็สร้างบ้านเปิดเซิร์ฟ Minecraft เล่นอย่างเงี้ยก็ ชีวิต Minecraft มันก็มีแค่นี้แหละนะฮะ เดี๋ยวนะอ๋อเดินมาให้ข้าวโอเค ใจดีนะ ได้ ฟัดโลดด้าโดด้าด้าด้าตาย เปิดแอปเปิล เอามา ตั้งถิ่นฐานอยู่ที่ไหนดีวะ แต่ก่อนแรกเลยต้องขุดหินก่อนนะครับ หิน ทางไหนดีวะ ตรงนี้มีปะนี่ไงดัง เดี๋ยวดีเป๊ะ เฮ้อ อ้าวเชี่ย เมื่อกี้ขุดแล้วไม่ร่วงวะ เฮ้ย สัตว์ไฟทับ ขึ้น นี่ตรงนี้ไม่ดีเลย ขอแลก เปิดมาแล้วใช่ไหมโอเค เฮ้ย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 จะแหลกทำไมวะแป๊บนึงนะครับ โอเค โหภาวะกระตุกสัตว์ไม่ได้เล่นคอมมาแค่1 วันเองทำไมกระตุกจัง เชียของที่ดีที่สุดในชีวิตคือโคนะฮะ ไม่ใช่สิต้องเป็นเพชรใช่ไหมครับเอาแหลกอีกมึง ปวดหัวเลย เล่นแบบนั้นมันก็เบื่อแล้วนะคะอะไรวะ แบบเขาเรียกว่าอะไรที่ลงท้ายด้วย 3.00 นะครับ นี่ครับดูคลิปได้ข้างบนตรงนี้เลยนะฮะ แบบแม่งเบื่อนะครับเล่นอะไรแค่กระโดดกระโดดครับ เล่นมากๆมันเบื่อแล้ว อัพลงแล้วก็ไม่ค่อยมีคนดูเท่าไหร่ก็ขี้เกียจจะอัพนะ ก็สงสัยคนดูจะเบื่อแล้วอัพตรงนี้บ้างนะครับ เบื่อละครับตังละ ขุดใช้ขุดหิน <coughs> ทำที่ขุดดีๆก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็วาง crafting table จะบอกทำเพื่อ อะไร ไม่มีอะไรแล้วครับ แพะร้องทีกูคิดไม่ออกเลย โอเค แล้วก็ทำดาบใช่ไหม ดาบเป็นสิ่งที่ดีต่อชีวิตนะครับ ใครมาก็ฟาดแม่งฟาดแม่งอย่างเดียวนะครับ โอเค โอ้ ชิบหายละมืดละกำ ทำไมดีวะ แป๊บนึงนะไม้ยังมีใช่ไหมเช็ดไป เร็วเลยเร็วเลยมึง แต่ซอมบี้มาแล้วกูจะไม่รอดคืนแรกนะครับ นั่นแหละ สิ่งนี้ก็ดีต่อชีวิต โอเคปักแม่งเลยครับ ปักแม่งตรงนี้ด้วยนะ การ monster เกิดนะ ตรงไหนมืดปักแม่งให้หมดนะ โอเค เฮ้ยเฮียแกะกินหญ้าแล้ววะตกใจว่ะ ว่าพ่อว่าแกจะเอาเช็ดเป็ดข้าแม่ข้าแม่ เอาติด อีกอันเดียวอ่ะไหนทางนี้มีแกะร้องว่า ไม่มีด้วยเอ้ยทางไง เอามานี่ดิมานี่มานี่ โอ้เรียกมากูจะได้ยินละ เฮ้ยแหลกหาพ่อมึงอ่ะ เฮ้ยที่นี่ที่ไหนวะคุณเลย นี่ไงโลไม้กูคิวชิบหาย skeleton ฟัดโลด้า เอ้ยเชี่ยหันมาหาพ่อมึงเลยอ้าอย่าอย่าอย่า อย่าไม่แต่จะคิดอย่าไม่แต่จะคิด โอ้เกือบเกือบ กลืนน้ำลายดังอึกแหละ แต่ว่าเฮ้ยยังนอนด่วนเลย เตียงนอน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 เอาเตียงมา นอนแม่งเนี่ยโดชิงโดชิงนอนนอนนอนไอ้ที่แต่ monster มาเพราะ ไอ้สัตว์มาใกล้เลยอ๋อฟัดโรดะโอ้ดะดะดะ นอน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  รอด โอเคโอเค โอ้ ยังไม่ถึงไหนเลยผ่านไป6 นาทีแล้วนะครับ Shit Holy shit man ชีวิตจะทำอะไรดีทำอะไรไม่ถูก นะครับ crafting table อยู่ไหนอ๋ออยู่นี่ ทำขวานไม้โอเคครับ แล้วกูไม่ทำ pickaxe ก่อนวะแหวกด้านอยู่แล้ว ชีวิตนะครับ โอเคตอนนี้คิดอะไรไม่ออกสมองมึนไปหมดนะ ขวานไม้ โอเคนะ เอาเชี่ย โคลามัด โอเคครับ ทำไมต้องพูดโอเคหลายรอบด้วยวะ ช่างมันเถอะ ก่อนอื่นต้องหาอะไรกินก่อนครับแอปเปิลได้กินดีป่าวะช่างมันกินกินเถอะ ใครจะนอน คุณสามารถนอนได้เฉพาะกลางคืนเท่านั้น เดี๋ยวขอขุดหินให้ได้เยอะๆก่อนนะครับ ภารกิจก็คือขุดหินให้เสร็จก่อนนะครับ โอเคขุดไปขุดไปขุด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  พอได้หินเยอะแล้วก็ทำการตัดไม้นะครับ ตัดไม้สร้างบ้านนะครับ นี่ก็เก็บเอ้ยเฮ้ยอยู่ไหนวะ เฮ้ย เอ้าเฮ้ยมาอยู่ในตัวตอนไหนวะเฮ้ยเมื่อกี้ตาลายวะ เฮ้ยเมื่อกี้ยังเห็นมันวางอยู่เลยนี่วะ โอ้โอ้ปวดหัวเลยกูกำสมองเบลอหมดแล้ว ลงถ้ำลงถ้ำเฮ้ย dungeon อ๋อเราปักไฟเมื่อกี้นี่เอง ภารกิจนี้ถ้าจะเล่นให้สำเร็จคือต้อง เฮ้ยมัน skeleton ว่ะเสียง ภารกิจสำเร็จก็คือไปฆ่ามังกรนะครับ ถึงจะจบซีซั่นนี้นะ โอเค นี่ไงเสียงมาแล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว แล้วปักท็อตไว้ก่อน เสียงอยู่ตรงเนี้ย ใช่ปะวะ นี่เริ่มละเริ่มละเสียงตรงนี้ละ ใช่ปะวะ ใช่ปะใช่ปะใช่ปะชิมิชิมิ ชิมิชิมิอย่างไง ใช่เลยนะ แป้งอ้าวมึงโดนแดดนี่หว่า แล้วของก็ไม่ drop ให้โอ้ใจร้ายชิบเป๋งเลยนะครับ โอเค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  เออติดติดติด โอเคโอเค ครับ นี่ไงต้นไม้ มองอยู่ตั้งนานนะไม่ขุดสักทีนึง ขุดขุด ขุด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 เชี่ยอยู่อะไรสูงปานนั้น ไหนนี่ลงมานี่ลงมานี่เออ ยังมีอีกเหรอ มันต้นไม้หรืออะไรวะเนี่ย เออเฮ้ย โอ้โห ไหนเอ่ยโอเค ขุดของครับ โอเค แล้วก็ขุด ไม้ต่อเลยนะครับ <coughs> ยังเบื่อไม่มีอะไรทำ ไม่มีอะไรทำก็เล่น Minecraft อยู่นี่ไงเออคิดได้ไงวะ นะกินโมจิกับอู้อ๋อเหนียวชิบหายอะไร เอาติดฟันไป จะยังไงมาแล้วเออ อ่ะ ขุดขุดขุด อือฮึอือฮึ เดี๋ยวเอาไว้ EP 2นะผมจะมาสร้างบ้านให้ดูกันนะครับ อยู่น้ำขอเนี่ยไปกินน้ำแป๊บนึงครับ โอเคมาต่อกันแล้วนะครับโอเคมา ค่อยมีเรี่ยวแรงพูดขึ้นหน่อยนะโอเค สงสัยเมื่อกี้โมจิติดคอนะครับเลยไม่มีเรี่ยวแรงพูดเลยนะครับ มา ของดีของดี ของดีไม่มีในโลกทุยไม่ใช่นะครับ ต้องของฟรีไม่มีในโลกสิ เฮ้ย ลองไปสู่แสงมืดๆดิ มีอะไรปะวะ อาจจะมีพลังงานบางอย่าง ซ่อนอยู่ ก็เป็นได้เป็นได้เป็นได้จริงๆด้วยย่าย อุ้ยชิตโอ้โหแม่งโหดสัตว์ อุ้ยเสียง ชิตเด้โคล่ามาก อีเสียงข้างหน้านี่เลยนะครับ หรือว่าข้างล่างวะ นี่ข้างหน้าเนี่ย เสียงนี่ใกล้เลยอะ กูเด็กก่อนเฮ้ยเฮียไอ้สัตว์ไอ้เฮียยัดไม่เอาตาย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  บักคุ้ย โอ้ shit no เฮ้ยเฮ้ยมาเกิดไหนวะเนี่ย ไหนวะต้องหาบ้านเราก่อนนะครับ เมื่อกี้จำได้ว่าโดดมาทางไหนนะต้องหาต้นไม้ที่ถูกตัดอะ เฮ้ยทางนี้ปะวะ shit เด เฮ้ยนี่ไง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  ใช่เลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใช่เลย ใช่เลยขนลุกเลยใช่เลย นี่ก่อนนี้ก่อนชิบหายละ นี่มันเขาวงกตหรืออะไรวะเนี่ยเอ้ยเฮียลงไปก่อนดีกว่าโอ้ชุ creeper ปูม ป้าโอ้ shit no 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 ใจของหายหมดเลยอ่ะโอ้แม่งเสียใจว่ะ อี อะไรวะ ทางนี้ปะวะ ไม่ใช่ ขอเสกนิดนึงเสกนิดนึงโอเคเสกของเสร็จเรียบร้อยแล้ว ชิปหาย เสกของไม่ทันเสร็จมันก็มาเลย ต้องทำชุดเกราะสักหน่อยแหละนะครับ แล้วกูโอ้โหแม่งมีครับ crafting table แบบ หินด้วยหรือนะครับ กูไม่มีหรอกนะ หาย อ้าวไอสัตว์อยู่ไหนเนี่ย โอ้โหมันคามาทั้ง3โต๊ะเช็ดเป็ด เอ๊ะกูว่าหายไปไหน <laughs> นี่ใช่เปล่า โอ้ใช่เลย ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละทางนี้ไม่คุ้นละนะครับผมไม่ได้ปักไฟไว้นี่ ไม่ใช่แล้วทางนี้ไม่ใช่แล้วมั่วแล้วมั่วแล้ว มั่วแล้วมั่วแล้วชิบหายแล้วขึ้นไงวะ มันก็จำศีลอยู่นี่สักแป๊บนึงนะครับทุยไม่ใช่จำศีลสิ มา ต้องทำอะไรวะอ๋อเตาเผานะครับ เตาเผายัดตรงไหนดีเอ่ย ตรงนี้ไป จัดไปครับพี่น้อง พี่น้องพี่น้องทุยพี่น้องโอเค ลองไปครับ จากนั้นก็รอแม่งเสร็จนะครับ เอ๊ะอะไรวะน่ะอ๋อใบไม้โอเค โอ้ทางนี้ไปสู่แสงสว่างแน่นอนเลยวะกูว่านะครับ เฮ้ยเมื่อกี้ใครร้องอู้วะ เฮ้ยกูไม่ได้ใส่เอฟเฟกต์เสียงร้องอันนี้หว่า งั้นปักไฟไว้ก่อนนะ เดี๋ยวเราต้องลงไปนะครับสักวันเราจะได้ลง ลงโหไม่ต้องสักวันละกูลงไปแล้ว เฮ้ยเฮีย ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาด่วนเลยด่วนเลย กูไม่อยากลงตอนนี้ครับไม่มีอารมณ์จะลงแล้วนะ ได้แล้วได้แล้ว ทำชุดเกราะก่อนเลยดีกว่า เดี๋ยวเฮียขาดอีก3อัน เร็ว3อัน เร็วดิอีกนิดเดียว อันเดียวอันเดียวเร็วเร็วอันเดียว เร็ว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  โอเคนะครับ ได้ชุดเกราะแล้ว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 นี่เอาเฮ้ยเหลืออีกอันนึงไว้ อ๋อยังลืมเลยที่ใส่อยู่ตรงไหน โอเคนะครับมีแค่นี้ก็อุ่นใจขึ้นมาหน่อยนะครับดีกว่าไม่มีเลยนะครับ คราวนี้ก็เริ่มกล้าจะบุกหน่อยนะครับต้องไปหาอาหารกินสักหน่อยดีกว่า ชิบหายเป็นพิษกรรม ไม่ใช่เป็นพิษดิกินแล้วมันจะหิวไวนะครับ นั่นไงใช่ด้วย อ๋อ หรือว่าเนื้อซอมบี้มันหิวไวครับเนาะเอ้ยชิต มัวแต่พูดตกเลย ที่ซอมบี้มันชอบแดกคนเพราะว่ามันเนื้อมันหิวไวครับมาเลยหิว24ชั่วโมงนะครับแดกแล้วแดกอีกแดกแล้วก็แดกอีกนะครับ แดกไม่มีวันสิ้นสุดนะอ๋อแดกแหลก บอกไว้ตรงนี้รู้ว่าเป็นถิ่นฐานของเราเองนะครับ <coughs> เฮ้ยทำอะไรวะขุดไม้ใช่ปะเออ เดี๋ยวขอขุดมา น้องหาของกิน เออ ใช่เลย ไหนไหน <coughs> ที่นอนที่นอนที่นอน เออตอนนั้นที่เราตายเรามีที่นอนด้วย ที่นอน อ๋อเตียงนี่หว่าเราอยู่ว่าเตียงนอน เตียงนอน นี่ไง อันนึง โอเค เสร็จ ไอ้เหี้ยทำอะไรมึง เออ ได้เตียงนอนแล้ว เตียงนอนแล้ว ทำไมวางตรงไหนดีนะ ชิบหาย มาคือลืมที่บ้านกูอยู่ไหน นี่ไง โอ้โห กูจะลงมาสวัสดิภาพ สวัสดิ์ลงศพเลยลงมา โอ้โห ของกินอยู่แถวไหนวะ เอ้ย โอ้โห เนื้อซอมบี้ ให้พ่อมึงแดกเถอะ ไม่ได้แดกไปเลยเมื่อกี้หิวแค่สามหลอดเองเนี่ย โอ้โห มันขึ้นมาเยอะ เราต้องขึ้นที่สูงไว้ก่อนนะ เพื่อให้รอดจากคืนนี้ จำ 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 ชึบ ฟิบ ฟับ ฟับ ฟิบ ฟับ ฟับ เอ้ย บ้านหาย เฮียพยายามไม่ไปไกล ต้องมุดรูเป็นมิสเตอร์มุดรูก่อนนะ โอเค ดู part 2จะได้สร้างบ้านหรือเปล่านะครับ ลากันไปก่อนนะ โอเคครับ <coughs> บ๊ายบาย